อยากทำวีเนียร์ที่มีเขี้ยวแบบพี่เบิร์ดธงชัยทำได้ไหมทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับทันตกรรม เพราะว่าความรู้ดีๆ ไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะสืบเนื่องมาจากซีรีส์ที่เราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวีเนียร์นะครับ พี่หมอก็จะมีเคสบางเคสที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้นะครับสืบเนื่องมาจากคนไข้นะครับของพี่หมอนะ วันนี้มาเล่าเคสให้ฟังดีกว่า คลิปนี้นะครับ หลายคนเนี่ยเคสนี้เนี่ยคนไข้มีเขี้ยวเหมือนพี่เบิร์ดเลย แล้วก็เป็น นักร้องที่เขาชอบมากๆ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะเก็บเขี้ยวนี้ไว้ แต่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 ร้านแต่เลย แต่ว่าฟันหน้าเขานะครับต้องรักษารากมาหลายซี่สีดำคล้ำแล้วก็ฟันกร่อน อีกอันนึงที่เขารู้สึกเลยคือเป็นคนไข้ผู้หญิงนะครับ คนไข้ยิ้มเห็นแต่ฟันล่างนะครับ ฟันบนเนี่ยเห็นแค่ปลายฟันนิดเดียวเองริมฝีปากปิดหมดนะครับ ก็มาปรึกษาพี่หมอโชคว่า ไหนๆฟันหน้าเนี่ยต้องรักษารากในหลายซี่แล้วนะครับ เนื่องจากฟันเนี่ยเขาเกนะครับพอฟันเกเนี่ยก็จะสามารถแปรงฟันทำความสะอาดค่อนข้างยากก็จะมีผุในบางซี่ ฟันหน้าเนี่ย กระแทกมาก่อนดำแล้วก็ผุแล้วก็แตกก็รู้สึกไม่มั่นใจ นึกภาพว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงนะครับรอยยิ้มเห็นแต่ฟันล่างฟันหน้าก่อนๆเหมือนฉลามอะไรเงี้ย มีเขี้ยวชอบพี่เบิร์ดก็อยากจะเก็บไว้ ก็มาปรึกษาพี่หมอโชค ในหลายซี่ที่ซ้อนเกก็ผุพี่หมอโชคก็ ทำยังไงดีนะ เพราะว่าในการทำทันตกรรมเพื่อความงามเนี่ยสิ่งที่เราทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นวีเนียร์ใช่ไหมครับ ทีนี้ในการวางขอบของวัสดุหรือขอบการทำงานเนี่ยมันต้องเห็นว่าวัสดุเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ทีนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับที่เขี้ยวที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันมีการบิดค่อนข้างสูง เราจะแก้กลับมาให้สีกับรูปร่างเนี่ยมันสวยอย่างไร รวมถึงซี่เนี่ยซี่ข้างหลังฟันข้างนะครับ มันไปหลุบอยู่ข้างในจะทำยังไงให้มันมีลักษณะที่มันสวยงามขึ้น รวมถึงคนไข้เนี่ยมีรอยยิ้มนะครับที่เห็นแต่ฟันล่างปลายฟันหน้านี่มันก่อนไปหมดแล้ว เราจะเติมความยาวอย่างไร เสริมความสูงอย่างไรให้มันรับกัน พี่หมอก็คิดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคิดเสร็จแล้วเนี่ยพี่หมอก็พิจารณาว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในซี่ไหนที่ต้องรักษารากเรา คุยกันเลย ฟันหน้าเนี่ยรักษารากหลายซี่นะครับพี่หมอก็บอกพิจารณาว่าในการวางขอบของวัสดุถ้าจะตรงเนี้ยซี่นี้นะครับซี่ที่ฟันหน้าเนี่ยต้องทำรักษารากอยู่แล้ว ความแข็งแรงอาจจะลดลงเพราะฉะนั้นเราอาจจะพิจารณาทำครอบในหลายซี่นะครับ ในฟันเขี้ยวตรงนี้เราอาจจะพิจารณาทำเป็นวีเนียร์นะครับ ส่วนซี่สุดท้ายตรงนี้มันผุลึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรักษาราก ถ้างั้นเดี๋ยวเราทำครอบไปด้วย แล้วแก้ไขรูปร่างพร้อมกันนะครับ ส่วนซี่เขี้ยวซี่นี้นะครับ มีการบิดนะครับแล้วก็สีไม่สวยเราทำการกอแต่งแล้ววางตำแหน่งเขี้ยวให้มันรับกันแต่มันยังคงความนูนอยู่ดีไหมเพราะฉะนั้นในการออกแบบอันนี้พี่หมอก็ใส่ใจในรายละเอียดว่าถ้าปลายฟันมีการสึกเนี่ยแล้วยิ้มไม่เห็นนะครับเราจำเป็นต้องการเพิ่มความยาวของฟันให้มากขึ้นความแข็งแรงต้องสูงขึ้นนะครับส่วนซี่เขี้ยวเนี่ยถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยเราจะพยายามเก็บเนื้อฟันเขาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สองข้างนะครับส่วนฟันหน้าในหลายๆซี่ที่ต้องรักษารากไปแล้วเนี่ยพี่หมอก็ประเมินและนำคนไข้ว่าถ้าอย่างนั้นเราทำครอบในหลายๆซี่น่าจะดีก็เลยแนะนำคนไข้แบบนี้ซึ่ง ทุกจุดในฟันหน้าที่เราทำเป็นครอบด้วยเนี่ยเพื่อเสริมทั้งด้านความแข็งแรงเพราะฟันที่รักษารากมาแล้วเนี่ยในหลายๆซี่เนื้อฟันก็หายไปเยอะทำวีเนียร์อาจจะแข็งไม่พอนะครับก็ต้องการเปลี่ยนรูปร่างให้มันยาวขึ้นด้วยเสริมความแข็งแรงของตัวฟันด้วยก็ออกแบบเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มทำการกรอฟันเสร็จนะครับอีก visit หนึ่งนะครับเราก็คุยกับคนไข้แล้วกรอฟันเสร็จอีก visit หนึ่งเราก็ทำการใส่ให้กับคนไข้อันนี้เป็น visit ที่ใส่เลยนะครับก็จะเห็นว่าระดับเหงือกของแต่ละซี่เนี่ยก็อาจจะยังไม่เป๊ะมากนะครับแต่จะเห็นว่าสิ่งที่ยากที่สุดในเคสนี้ก็คือซี่ที่สองเนี่ย เราเห็นในครั้งแรกเนี่ยเขาหลุบเข้าไปมองซี่เล็กมองไม่เห็นเลย แต่คนไข้ต้องการให้มันยาวขึ้นและดูมีมิติและคงเขี้ยวไว้เพราะฉะนั้นในสี่ซี่เนี่ย สี่ซี่หน้าตรงเนี้ยพี่หมอจะทำให้มันรับกันมีอัตราส่วนใกล้เคียงกันโดยที่คงซี่นี้ไว้ นะครับจะเห็นว่าซี่สองกับซี่สามเนี่ยมันซี่เขี้ยวนะครับซี่ที่สองกับซี่เขี้ยวเนี่ยมันซ้อนกันเพราะฉะนั้นพี่หมอจะคงซี่นี้ให้ใหญ่ขึ้นแล้วซ้อนอยู่ข้างหลังซี่เขี้ยวโดยมีมิติว่าตัวเขาเองเนี่ยมีขนาดปกติเพราะขนาดฟันจริงๆของคนไข้ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าฟันซี่ที่สองของคนไข้เนี่ยของเดิมเขาเนี่ยหลุบแล้วก็เล็กอยู่ข้างในมากๆเลยก็จะไม่เด่นเลยนะครับเขี้ยวตรงนี้เด่นเกินไปพี่หมอก็เลยปรับพิจารณาให้ ปลายฟันยาวขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะครับส่วนซี่เขี้ยวที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยเก็บรูปร่างให้มันเล็กลงมานิดนึงนะครับแต่คงความเป็นเขี้ยวไว้อยู่เขี้ยวพี่เบิร์ดนะครับคนไข้บอกขอเก็บไว้เถอะพี่หมอนะครับผลออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้มาดูรอยยิ้มกันบ้างอ่ารอยยิ้มหลังทำนะครับว่าคนไข้ก็มีรอยยิ้มที่ปลายฟันที่ยาวขึ้นคนไข้ยิ้มนะครับจะเห็นว่าเขี้ยวเนี่ยดันริมฝีปากขึ้นไปเขี้ยวข้างเขี้ยวข้างนี้ที่ดันขึ้นไปนะครับอีกข้างหนึ่งพี่หมอก็ต้องทำนูนขึ้นมากว่าปกตินิดนึงเพื่อดันนะครับริมฝีปากสองข้างให้เห็นว่ามันเท่าๆกันนะครับอันนี้เป็นวันที่ใส่เสร็จก็จะเห็นมีรอยเลือดนิดหน่อยเพราะว่าตอนยึดเนี่ยก็จะมีโดนเหงือกบ้างนะครับก็ออกมาสวยงามนะครับนี่คือสิ่งที่พี่หมอทำให้กับคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นในการทำวีเนียร์หรือการตกแต่งฟันเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราจะทำวีเนียร์เป็นหลักหรือว่าต้องทำรอยยิ้มให้สวยงามอย่างเดียวในแล้วก็ต้องทำเขี้ยวออกเพื่อให้เป็นอุดมคติ เพราะฉะนั้นในการออกแบบวีเนียร์ของพี่หมอเนี่ยเราก็จะคุยกับคนไข้ว่าสิ่งที่ต้องการอะไรจะเสริมบุคลิกคนไข้บ้าง ซึ่งสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยเขาชอบเก็บเขี้ยวตรงนี้ไว้นะครับ ต้องเก็บไว้ปลายฟันให้ยาวขึ้น แต่จะเห็นว่าตรงเนี้ยพี่หมอไม่ได้พูดตอนแรกใช่ไหมครับ แต่พอเราเห็นรูปรอยยิ้มเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเขี้ยวข้างเนี้ยเขี้ยวข้างเนี้ยพี่หมอเสริมความหนาข้างนี้ เพื่อให้รับริมฝีปากเวลาคนไข้จะยิ้มหรือไม่ยิ้มเนี่ยจะเห็นว่ารอยริมฝีปากเนี่ยมันมีความเล่นเส้นไล่ๆกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีข้างเดียวมันจะโดดข้างเดียว พี่หมอก็เล่นเส้นข้างนี้ให้มันหนาขึ้น ซึ่งคนไข้ถูกใจมาก เพราะฉะนั้นในการออกแบบเนี่ยมันต้องเอา คำว่าชอบของคนไข้ แล้วสิ่งที่เรามองทั้งเห็นและไม่เห็นเนี่ยใส่เข้าไปในรายละเอียด เพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับผลที่ดีที่สุด รอยยิ้มที่มั่นใจที่สุดนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกอีกอันนึงก็คือเมื่อได้รอยยิ้มแบบนี้คนไข้ดูแลรักษาความสะอาดทุกอย่างดีมากนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ recall ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ นี่ นะครับ เปรียบเทียบวันที่ใส่ให้ดูอีกนิดนึงก็คือวันที่ใส่เนี่ยคือวันนี้นะครับ จะเห็นว่าเหงือกบางตำแหน่งอาจจะยังไม่เป๊ะยังตรงนี้ยังทู่อยู่ ตรงนี้ยังทู่อยู่นะครับ เหงือกตรงเนี้ยมันยังไม่คมมากในวันที่ใส่ แต่มาดูเหงือกวันที่ใส่ผ่านไปแล้ว หนึ่ง ปีครึ่ง จะเห็นว่าเหงือกทุกตำแหน่งนะครับ ทั้งชิ้นงานดีคนไข้ดูแลดี จะดูมุมเหงือกตรงนี้ได้เลยครับ มีความคมมากสวยขึ้นแล้วก็มีดูเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกในคลิปนี้ในเคสนี้นะครับ ในกระบวนการออกแบบวีเนียร์เนี่ยแน่นอนในเคสนี้ทำหลายซี่ค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีสูงอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่คนไข้ได้เนี่ยหนึ่งคือรอยยิ้มที่เปลี่ยนแปลงนะครับ วัสดุที่ดีนะครับ ผ่านไปปีกว่าเนี่ยวัสดุที่พี่หมอเลือกเนี่ยเข้ากับเนื้อเยื่อได้ดี ยึดอยู่ดี นั่นหมายความว่าดูสิครับ การตอบสนองของเหงือกต่อวีเนียร์เนี่ยแทบจะแบบดูไม่ออกเลยนะครับ รูปนี้คือสวยถูกใจพี่หมอมากว่า ที่คำว่าถูกใจไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ นี่คือ recall ปีครึ่งแล้วเหงือกแบบมันสวยกว่าวันที่ใส่อีกอะนั่นคือสิ่งที่รู้สึกว่า เออ ถ้าเราทำงานที่มันล้อเลียนธรรมชาติได้ดีนะครับ ขอบดีทุกอย่างดี ก็จะออกแบบรอยยิ้มไม่ใช่แค่สวย แต่สามารถใช้งานได้อย่างสวยงามยาวนานและยั่งยืน สุขภาพฟันก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่าวันแรกที่มาเนี่ย ตรงเนี้ยมันเล็กซี่ซี่สองเนี่ยมันเล็กซี่สามมันบังมันใหญ่เกิน คนไข้ floss ไม่ค่อยได้ แล้วมันก็ผุแต่พอเราเปลี่ยนรอยยิ้มเปลี่ยนมุมตรงนี้ให้คนไข้สามารถ floss ได้ แล้วก็แนะนำการทำความสะอาดที่ดีขึ้นให้ได้ ก็จะเห็นว่าเหงือกทุกจุดของคนไข้เนี่ยดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆเลย ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าทำวีเนียร์ทีเนี่ย มันไม่ใช่ทำแบบตามเหมือนล็อกออกจากตำราในหลายๆเคสเนี่ยจะเริ่มโชว์ให้ดูว่าเออการทำวีเนียร์แบบนี้เนี่ยสามารถทำได้นะ แต่รายละเอียดของแต่ละเคสเนี่ยจริงๆมี detail ค่อนข้างเยอะในหลายๆหมออาจจะไม่ได้เล่าให้เราฟัง พี่หมอก็เลยหยิบเคสของตัวเองที่ อันนี้ทำตั้งแต่ปีไหนนะ น่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้งเคสนี้นะครับ ตอนยังวัยรุ่นอยู่เลย ก็ทำแล้วเก็บถ่ายรูปมาให้เราดูกันว่าในการทำวีเนียร์เนี่ย detail มันค่อนข้างเยอะ แต่เนี่ยเวลา recheck เป็นปี สอง ปีเนี่ยแล้วมันผลงานแบบเนี้ยมันก็ภูมิใจเราว่าเอองานมันของมันดีมันเหงือกมันออกมาสวยมากๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ทำวีเนียร์ทั้งทีนะ เลือกดีๆ แล้วก็ทำให้มันดีไปเลยนะครับ แล้วก็บอกความต้องการคุณหมอของเราคุณหมอให้มันถูกต้องนะครับ คิดเห็นอย่างไรฝาก comment ใครอยากทำวีเนียร์ comment ไว้ได้เลยนะครับ ฝากกด like subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ